นายายลีใส่เครื่องตัดเบิดท่งเนาะ แต่มื้อนี้เจ๊แหล่ก็ลงเด้ ทั้งตัดทั้งเกี่ยวพุ้นน่ะ มื้อนี้ต่างคนต่างเกี่ยว เหมาของไผเหมาของมัน สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบกันอีกรอบ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสบ่ได้เฮ็ดหยังดอก นอกจากเกี่ยวข้าว ฤดูการเก็บเกี่ยว เกี่ยวข้าวซุมื้อจนกว่าสิแล้วพุ้นละ ผู้ใดก็เหมาพอไผพอมัน ต่างคนต่างเหมา ทั้งเกี่ยวทั้งตัด พุ้น ผู้ตัดก็ตัด ผู้เกี่ยวก็เกี่ยว เอาเหมา เหมา เหมากลับมาอีกที ข้าวมันสิลงเบิดแล้ว
พี่น้อง มา มาเกี่ยวข้าว
มาลุ้นข้าวนายายลีปีนี้ เพิ่นคือสิได้หลายกว่าทุกปีอยู่ คิดว่าข้าวเพิ่นน่ะมันงามเด้พี่น้อง เนี่ย เครื่องตัดก็สามเครื่องพุ้นน่ะ เกี่ยวนำตัดนำ ผัวเพิ่นทั้งกะเกี่ยวมื้อแรกพี่น้อง แต่นาเพิ่นบ่หลายดอก แถวเดียว สุดนี่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งซิมอนพรไซ นาเจ๊แล่ ทั้งตัดทั้งเกี่ยวคือกัน พุ้นเนาะ เจ๊แหล่เพิ่นกะ อันนี้เป็นรอบสอง รอบแรกเพิ่นกะเกี่ยวไปแล้ว ปั่นไปแล้วเรียบร้อย แล้วไปเคิ่งท่งแล้ว เพิ่นก็คือสิบ่เกินมื้อสองมื้อเนาะ ก็คือสิแล้ว ต่างคนต่างเหมา มื้อนี้ทีมบ่าวหมีก็ลงนายายรุ่นเด้ ว่าสิเหมาให้มันแล้ว คันบ่แล้วมื้อนี้ก็น่าสิเป็นมื้ออื่น เพราะว่ามันก็บ่หลายเนาะ เพิ่นเกี่ยวรอบสอง รอบแรกผ่านไปได้ 36 สอบ ของเจ๊แหล่ก็รอบแรกได้ 50 สอบ แนมมาอีกทีบัดนี้ข้าวสุกเบิดท่งแล้วพี่น้องเนาะ ส่วนที่เกี่ยวกันจนโล่ง ลุงเลินก็เหมาเพิ่นสองผัวเมียทั้งเกี่ยวทั้งตัด ยายรุ่นไปเกี่ยวฝั่งนั่นเด้พุ่น ฝั่งนี่นายายลี แต่ฝั่งนี่นาเจแหล่นี่ยังเหลืออยู่แถวเดียวลงไปเนาะ กับนาที่เพิ่นเฮ็ดนาเขาเจ้าหั่นล่ะ ใส่เครื่องตัดแหน่ เกี่ยวแหน่ เดี๋ยวมาดูทีมเจแหล่ มื้อนี้เพิ่นก็ลงนาเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าข้าวเพิ่นก็สุกแล้ว ถ้าสิไปเกี่ยวนำหมู่แล้ว แล้วกลับมานาเจ้าของก็สิ ข้าวมันสิลงก่อน เพราะว่าข้าวมันบ่ถ่าเด้เนาะ นี่ เพิ่นก็หลายคนอยู่ เพราะว่าเพิ่นก็สิมีทีมมันญาติพี่น้องทั้งผัวเพิ่นเนาะ มาซอยตัดซอยเกี่ยวนำ นี่ พุ้น อันเกี่ยวอยู่พุ้นก็แม่น เกี่ยวสองพ่อลูก พรชัยบ่ได้ลงมา พารถล้ม พารถสแลก สองมื้อสามมื้อแล้ว ข้าวสุกเบิดท่งพี่น้อง บัดได้สุกแล้วก็สุกพร้อมกัน แล้วก็เอานำบ่ทันในบัดนี้ ก็เลยลงนาไผนามันเนาะ แยกย้าย ถ่ากันบ่ได้ อันนี้เพิ่นก็ใส่เครื่องตัดแหน่ เกี่ยวแหน่ นี่ อันนั้นเครื่องตัด แต่ดีแต่บรรยากาศดี มื้อนี้ลมแล้วก็บ่แดดเด้ เมฆหนาหนา คล้ายๆ คือฝนสิตกนี่แหละ มันมืดๆ ครึมๆ ลมเย็นๆ เอาเกี่ยวไว้ซิมอน สู้เขา เขาสิแล้วแล้ว ต่างคนต่างเหมาเนาะ ยายลีแล้วกะใส่สามเครื่องพุ้นน่ะ คือสิบ่เกิน 2 มื้อ แต่ว่าข้าวมันก็ค่อนข้างบางเนาะ บ่ค่อยงามปานใด ก็สิเกี่ยวง่ายอยู่ อีกอย่างก็บ่มีหญ้าเด้พี่น้อง หญ้านาแถวนี้บ่มีหญ้าเนาะ มีแต่ผักกะแยงแถวพื้นนี่ล่ะ เขียวๆ หน่อยๆ หญ้าที่ต้นสูงๆ บ่มี มันบ่มีหญ้าปน ก็เลยเกี่ยวง่ายเนาะ คันหญ้าหลายเกี่ยวยากอีก ต้องเลือกหญ้า ทั้งเกี่ยวทั้งตัด แต่ว่าถ้าเกี่ยวมันก็สิวางเป็นพร วางเป็นระเบียบ มัดก็ง่าย แต่ว่าเกี่ยวนี่ แต่ว่าตัดนี่มันต้องเป็น มัดยากเนาะ ตัดนะมันสิตัดจ๋ำกว่าเกี่ยว เกี่ยวน่ะสิตัดสูง แต่ว่าตัดนี่มันตัดสูงบ่ได้ มันต้องตัดต่ำๆ แล้วบ่เจ้แหล่มื้อนี้
บ่แล้วดอกจ้า
เอาสู้เขา สู้เขา เดี๋ยวเขาสิแล้วก่อน อันนี้ลงรอบสองเนาะ ถ้าแม่นช่วงน่ะข้าวนางสุกนี่ก็คือสองมื้อแล้ว มื้อเดียวน่ะเคิ่งท่ง มันบ่สุก มันบ่สุกก็เลยหยุด พอกลับมาอีกทีจนว่าแห้งคาต้น แทบสิบ่ได้ตาก เออ แห้งเด้พี่น้อง สังเกตเบิ่ง ใบมันน่ะจนบ่มีความเป็นสีเขียว แห้งคัก ถ้าช้ากว่านี้นะ กลับมาน่ะมันสิขูเบิดแล้ว สุกคักโพดบัดนี้ ตอนแรกก็ตีว่ามันบ่สุก มันหั้งกะเหิม กลับมาอีกทีจนแห้งเนาะ นางก็โล่งหมดแล้วพี่น้อง ยังเหลือแต่แถวนั่นล่ะ ทีมนางก็แปดเก้าคนแล้ว ทั้งเกี่ยวทั้งตัด เบิ่งแน่แถวขอกมันจนมันก่อยหมดแล้วเนาะ มันสุกไวเด้ ยิ่งแดดยิ่งสุกไว มันแห้ง เอา เดี๋ยวมารอลุ้นว่าทีมใดสิแล้วก่อนหั่นนี่ มื้อนี้กะสี่ทีมพุ้นเนาะ แต่ว่าทีมบ่าวหมีลงนายายรุ่นก่อน ก็ว่าสิเหมาให้มันแล้ว มื้อนี้สิแล้วบ่ เพราะว่าเกี่ยวเบิดมื้อรอบเช้ารอบแลง ดีแต่บ่แดด เย็นสบาย ทรงๆ อยู่
เกี่ยวข้าวของเพิ่นสิมาทำบ่พี่น้อง โอ้ย ประเทศนี้สิฮุกขึ้นแต่ตาซิ่งเนาะขนาดนี้
คันมันก้อยมันเกี่ยวยากอีกเด้บัดนี้ มันกรอบแล้วมันหักทบ ถ้าลำมันแห้งแล้วก็เกี่ยวยาก มันกรอบ มันอันอิหยังล่ะ มันหยาบนะนะ มันแห้ง อากาศเย็น บรรยากาศน่านอนพะนะ นี่แหละทีมเพิ่นพี่น้อง อันนี้คือทีมเจ๊แล่นะ แมงมันนี่ ไผสิเอาแมงมันนี่ เกี่ยวข้าวไปพร้อม เก็บแมงมันไปนำเนาะ พุ้นแหละ นางแล้วไฮ่นี่ นางก็สิไปต่อพุ้นแหละ แต่นางก็แล้วหลายเด้พี่น้องพุ้น ตั้งแต่พุ้นลงมาเนาะ เอา เดี๋ยวมาลุ้นพี่น้อง ว่าทีมใดสิแล้วก่อน แต่ว่าลากหลังหมู่แน่นอนก็คือสิเป็นนาบ่าวหมีนั่นล่ะ เพราะว่ามันนั่งกับเคิง ต่างคนต่างเหมา บรรยากาศดี แต่ว่าปีนี้ผักกะแยงออกดอกซ้าเนาะ ยังบ่ทันออกดอกอยู่ ปกติมันสิออกดอกยามเกี่ยวข้าว อันเขียวๆ นี่คือผักกะแยงนี่พี่น้อง กำลัง แถวไฮ่นาก็มีแต่ผักกะแยง บรรยากาศดี หลายคนก็สิมักแบบนี้เนาะ วิถีชีวิตคนทำนา ยายมาเกี่ยวข้าวผู้เดียวนี่ม่วนอยู่บ่
ก็บ่อยากปานใดเลย
บ่มีหมู่เว้าพี่น้อง สิเหงาๆ แน่
พี่น้อง
ผัวเป็นผู้ตัด เมียเป็นผู้เกี่ยว ลุงเลินยังไปย้ายงัวอยู่ อันนี้นะเพิ่นตัด ตรงกลางก็เกี่ยว เกี่ยวข้าวผู้เดียวบ่คือเกี่ยวหลายคนนี่พี่น้อง ก็สิเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่ บ่มีผู้เว้าผู้จา เกี่ยวหลายคนนี่แตกสวดสวดลงไฮ่ใดก็แล้ว แป๊บเดียวแล้วไฮ่เนาะ มันก็สิม่วนออก คนละแบบคนละสไตล์กับการตัดข้าว แต่ว่าตัดข้าวหนวกหูบ่ได้ยินหยัง เว้ากันบ่ได้
เว้ากันก็บ่ได้ยิน
เพิ่นเกี่ยวมื้อวานนี่เนาะ มื้อแรก มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง กับเพิ่นกับบ่แม่นเกือบครึ่งแล้วบ่ ทั้งพุ้นนั่นแล้วแถวหนึ่งละพุ้นน่ะ ลงฮอดพุ้น
แถวน้อย
แต่ว่าข้าว อันนี้ข้าวคนละแนวเนาะ อันนี้เนี่ย ไฮ่เดียวกันแต่ว่าคนละแนว อันนี้เป็นข้าวขาว แต่มันสิออกกลางๆ มันยังบ่ทันอันสุกเนาะ ข้าวฝั่งนี้ว่าสุกแล้ว อันเขียวๆ นี่มีแต่ผักกะแยงทั้งนั้นเด้พี่น้อง กำลังสิออกดอกเนาะ นี่ ผักกะแยง ป่าผักกะแยง แต่บ่ทันบาน กำลังออกดอก
กำลังสูง
ปกตินี่ยามเกี่ยวข้าวมันออกดอกนี่ ตีนนี่เป็นสีม่วงเลย
แม่น มันบ่ใช่สมมุติเป็นแห้งกับม่วงเขาอีก
นั่นแหละพี่น้อง แต่ของลุงเลินนี่ก็สุกนำหลังหมู่เนาะ
เอาไปเรื่อย
เพิ่นก็อาศัยแบบเกี่ยวสองคนเพิ่นแล้วก็เลยเกี่ยวก่อน อาศัยเกี่ยวไปเรื่อยๆ คันสิไปเกี่ยวของผู้อื่นกลับมาของเจ้าของสิลงอีก
แล้วก็เกี่ยวไปเรื่อยๆ ตัวใดยังเขียว
อยู่บ้านเขาเกี่ยวแล้วบ่
อยู่บ้านนะ คั่นน่ะ น่าจะเกี่ยว น่าจะตัดมื้อนี้คือว่า ตะกี้น่ะว่าเขาสิฮื้อข้าวบักล้นเมือแล้ว แต่เขาจะสิเกี่ยว เขาจะสิตัด บักล้นมันมาตัดที่นาน้อยสิเด้ น่าจะแล้วละมั้ง
นี่ อันนี้นะของเพิ่นพี่น้อง รอบๆ นี่เขาเกี่ยวออกเบิดแล้ว ยังเหลือแต่ของลุงเลินนี่ แถวนี้แม่นเบิดลงไปฮอดพุ้นละเนาะ แต่ข้าวกะบ่ค่อยงามปานใด หม่องงามหม่องขี้ร้าย เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าทางนี้ละสุกอยู่ อันซุมเพิ่นผู้ดำก่อนนั้นเป็นข้าวกลาง มันเลยเขียวเนาะ นี่มื้อวานนี่เพิ่นเกี่ยวแถวนี้นะ ได้แถวหนึ่ง ทั้งเกี่ยวทั้งตัด เดี๋ยวสิลงไปเกี่ยวข้าวยายรุ่นพี่น้อง เกี่ยวในสวนแล้วแล้ว 4 ไฮ่เนาะ ยายรุ่นเพิ่นก็มาเกี่ยวฝั่งนี้ก่อน แล้วจั่งสิไปเกี่ยวฝั่งนั่น แล้วก็คือสิแล้วเบิด นี่แหละ นาลุงเลินก็สุดอยู่หม่องนี้เนาะ ที่เหลือเกี่ยวแล้วน่ะเป็นนาบ่าวหมี โล่งเบิดแล้ว แต่มื้อนี้มาเกี่ยวของยายรุ่น ได้แหละของยายรุ่นกับแถวนี้ แล้วก็ไปเกี่ยวอยู่กลางท่งบ่หลาย ถ้ามื้อนี้เกี่ยวเบิดมื้อ คนหลายแน่ก็คือสิแล้ว 13 14 คนเนาะ มาฝั่งนี้แฮงข้าวบ่งามคัก นี่ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวสิลงไปเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
โอ้ย ฮ้อนเด้ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อเด้ เป็นเงา เป็นเงาไม้ซื่อๆ
14 คนพอดี เกี่ยวข้าวนาหมู่แล้วก็หาสาบแซง ข้าวก็บ่งามดอก แต่ดีแต่หลายคนเกี่ยว โอ้ย เอาเกี่ยวมาผิดละเกี่ยวบ่เข้า
นอนเขาก็บ่ให้นอนง่าย ใส่แห่ติดสันหลังเขาว่า
ไปก็บ่เห็นหน้าลูกครับ
ออกบ่เบิด
<laughs>